สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเส้นทางของความรัก รักแท้ อี พี ที่ สามสิบแปด แล้วนะคะ หลายๆท่านก็ได้พบรักแท้ได้แต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ส่งข่าวคราวมา อาจารย์ซันก็รู้สึกสบายใจนะคะ อยากจะอยู่เป็นกำลังใจแบบนี้ให้นานๆนะคะ แต่อาจารย์ซันก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน เอาจริงๆวางแผนเกษียณให้ตัวเองแล้วนะ <laughs> ก็คงจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ถามว่าเล็งๆไว้ที่ไหน เล็งๆไว้ที่อิตาลีล่ะ มันมี part ของความสงบ มันมีบางอย่างที่คล้ายๆกับประเทศไทยก็คือเรื่องของครอบครัวเนี่ย ใครใครอยู่อิตาลีอย่าลืมบอกอาจารย์ซันนะ แวะมาหากันได้นะ <laughs> ยังยังยังไม่ไปตอนนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นอกเรื่องทำไมใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่ารักแท้ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ Facebook Instagram TikTok ไลน์ แอด มามีมีสตันนิดนึงขออภัยนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ กดติดตามได้ทุกๆช่องทางเลย สำหรับท่านใดสนใจหินปาฏิหาริย์แห่งรักแท้นะคะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน ติดต่อแอดมินได้เลย อาจารย์ซันลงพลังให้ตามชื่อนามสกุลก่อนส่งนะคะ หินก็จะเป็นของคุณคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ แล้วก็ดูแลฟรีตลอดตลอดอายุการใช้งานนะคะอลุงอะไหล่หลุดเลิดนะคะ หินขาดเขิดเนี่ยอาจารย์ซันก็พยายาม ประชาสัมพันธ์เพราะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบเนาะ ถ้าขยายขนาดมีค่าบริการครั้งแรกแค่ครั้งเดียว ห้าสิบบาทนะคะ หลังจากนั้นคือฟรีไปตลอดเลยนะ แต่ถ้าลดขนาดไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อาจารย์ซันก็ให้ทีมงานส่งอะไหล่ส่งหินกลับคืนไปให้ครบตามขนาดที่เราตั้งไว้ก็คือขนาด สิบเจ็ด นะ ถ้าใครข้อมือ สิบเจ็ด ก็เป็นอันใช้ได้ไม่ต้องเพิ่มหรือลด เอาละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย รักแท้ของคุณนะคะ เป็นแบบไหนเส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราขอไพ่เมนสัก สามใบก่อนนะ ไหนดูซิ แอบส่อง ว้าว คุณคนนี้เนี่ยมีเคมีตรงกัน คุณและเขาว่าอาจจะรอคอยกันมานานมาก นานแสนนาน พอได้เจอกันแล้วมันมีความสุขอ่ะ มันรู้สึกเหมือนทุกอย่างบนโลกนี้ มันสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆนะ คุณอาจจะเป็นคนที่คุณคือจริงๆแล้วไม่ใช่อาจเลยนะ คุณเป็นคนที่อยู่ได้ตัวคุณเอง คุณพยายามคิดบวกนะ ผ่านวิกฤตความรักมาอะไรใดๆ คือคุณก็ผ่านพ้นมันมาได้อะ พยุงตัวเองมาได้ แล้วก็ยังคงรักษาความเชื่อในเรื่องของความรักไว้เสมอ นะคะ และในหลายๆท่านเนี่ยก็อยู่เป็นครอบครัว Sun Moonlight มานานนะคะสองปี สามปี สี่ปี ห้าปี แล้วก็ เหมือนว่าได้เจอรักแท้กันเยอะมาก ปีนี้ถ้าใครยังไม่ได้เจอนะ จะเป็นปีของคุณนะคะ ขอให้เชื่อเช่นนั้นไว้ก่อน ไทม์ไลน์อย่าเพิ่งไปส่องมันเยอะ เดี๋ยวมันคลาดเคลื่อนนะคะ แต่เอาว่าถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ ปีนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอในช่วงปีไหนอะ ก็คือเป็นปีของคุณ เป็นปีแห่งความรัก รักแท้ของคุณนะคะ โอ้ย คุณคนนี้เป็นความรักโรแมนติกที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะคะ ไหนดูสิ คนคนนี้ต้องบอกว่าพลังงานหยินหยางก็คือเป็นคู่แท้คู่สมดุลกันนะคะ คุณคือหยินเขาคือหยางนะคะ เป็นคู่ที่ลงตัว perfect match แล้วก็อยากจะบอกว่าหยินหยางเนี่ยคือมันขาดจากกันไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีพลังงานของคู่แท้ในอดีตชาติด้วย ก็คือว่าในชาตินี้ถ้าไม่ได้เจอก็อาจจะโสดทั้งคู่ แต่โชคดีสิ คุณมาเจอคลิปนี้ยังไงคุณก็จะได้เจอ แล้วความสมดุลของหยินหยางมันก็เลยได้มาบรรจบพบเจอกัน คือมันขาดจากกันไม่ได้นะ ความเป็นหยินหยางนะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้มาจากแดนไกลแล้วก็มาตามแรงดึงดูด แรงอธิษฐาน มาจากการที่คุณทั้งคู่เชื่อมจิตนะ หรือว่าทั้ง หรือว่าคุณอาจจะสื่อถึงเขาได้นะ ตอนนี้พลังงาน Third Eye ของคุณกำลังทำงาน ถ้าเกิดบังเอิญเห็นภาพในช่วงเช้าๆนะ หรือตอนก่อนนอนเนี่ย ว่าได้อยู่กับใคร ได้เที่ยวกับใคร ได้ชีวิตแบบไหนอ่ะ ให้ say yes ไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ มีตัวตนจริงๆ แล้วก็กำลังจะ เข้ามาสู่ชีวิตคุณในเร็ววันนี้แล้วด้วยนะ ดีใจด้วยจังเลยค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดกันหน่อยถึง ตัวตนของเขานะคะ เป็นอย่างไรนะ การได้เจอเจอแล้วก็อนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานความรัก แล้วก็ตัวตนของเขากันเลยนะ พลังงานน่าที่จะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำเยอะมากนะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุดินได้ด้วยพฤษภกันและมังกรนะ แม้ว่าอยู่ไกลกันยังไงก็ตามโชคชะตามันนำพามาให้ได้เจออยู่แล้วนะคะ ขอให้เชื่อ ขอให้เชื่อตรงกระบวนการนั้นด้วย แล้วก็กระบวนการของการลงมือทำนะคะ พลังงานอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้ด้วยนะคะ พฤษภกันและมังกร คนคนนี้เป็น New Love ค่ะ เป็นโอกาสใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะ ยังคงเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกล แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอแล้ว กำลังพูดคุยกันอยู่ กำลังสื่อสารกันอยู่ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่ามีการเตรียมการวางแผนให้ได้มาเจอเจอกันนะคะ คนคนนี้เป็นคู่ที่คู่บุญแหละนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตคุณพลิกฟื้น เป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โอกาสคุณนะคะ มอบมอบสิ่งใหม่ๆให้กับคุณ Judgment มันคือคือชีวิตคุณที่มันพลิกฟื้นขึ้นมาเนาะ เอาอะไรมาไม่ใช่เนื้อคู่นะ เพราะว่า Two of Cups ขึ้นแล้ว Two of Cups ขึ้นสองครั้งนะคะ Double Two of Cups ซึ่งเธอยากมากนะที่จะที่จะบังเอิญนะ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะนะ โอเค พลังงานของการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอเจอกันนะคะ ระหว่างคนกับเขา หรืออาจจะประสบพบเจอกันได้ผ่านทางการเดินทางนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ จะได้ดูเช็คให้ละเอียดหน่อยนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว มีหนึ่งเหรียญ มีหนึ่งดาบ ต้องถามว่าเชื่อในแบบว่า destiny ไหมเนาะ เชื่อในแบบ เอ่อ ความเป็นไปได้ในเรื่องของบุพเพสันนิวาสไหม เพราะว่าคนคนนี้คุณจะได้เจอแบบเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสจริงๆนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมาย คุณทั้งคู่ก็ได้เจอเจอกันสักทีหนึ่งนะ ขอเช็คดูหน่อยเห็นไหม มีเป็นหนึ่งไม้เท้าด้วย มีการเคลื่อนที่การโยกย้าย การเดินทาง อืม โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาอ่าน เรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกัน เนื้อคู่ของคุณ ต้องบอกว่าเนื้อคู่เลย <laughs> คือรักแท้นะคะ เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญ คู่บารมีนะ ที่ตัวคุณนั่นแหละ เป็นคนที่ manifest ไว้อยู่ตลอดเวลา ขอพรไว้อยู่ตลอดเวลา ว่านับจากนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ขอให้ได้เจอเฉพาะคู่แท้เท่านั้น แล้วคุณก็ได้เจอจริงๆนะ คุณควรจะภูมิใจในตัวเอง ใครยังไม่ได้เจอคุณได้เจอแน่ๆ ยังคงเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินอยู่ ตัวตนของเขาเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ เขาเป็นโอกาสใหม่ในชีวิต เป็นความมั่งคั่ง เป็นความรัก เป็นความสุข เป็นความสำเร็จในชีวิต แต่แน่นอนว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วอะค่ะ จะยิ่งทำให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีแต่ความสุขสุขสบายไปจนตลอดชีวิต ระยะทางไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผลระหว่างคุณ ถามว่าเส้นทางที่จะเจอเจอกันคืออะไร ต้องเป็นเกี่ยวกับการเดินทางแน่นอนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียด้วยนะคะสองไม้เท้า แต่ว่าน้อยหน่อยนะหนเนี้ย เหมือนจะเจอจากการเดินทางแบบไม่คาดฝันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ให้ไปทางเจอกันในโซเชียลมีเดียได้นะคะ หรือถ้าท่านใดเจอกันในโซเชียลมีเดียค่ะ การเดินทางมาเจอเจอกันในชีวิตจริงมันจะค่อนข้างเร็ว คือเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณรอนานนะคะ ดังนั้นในหลายๆท่านอย่างที่บอกว่าอาจจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แล้วนะ มีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางมาระยะเวลาอยู่ที่ หนึ่ง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะคะ บวกลบ มีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะได้เจอเจอกันในในชีวิตจริงนะคะ ตัวตนของเขาหนึ่งเหรียญคือมีพร้อมทุกอย่างนะคะ ทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติ เป็นคนที่รักใครรักจริงจริงนะคะ รักหนักแน่นจริงจังจริงใจ แล้วก็ไม่มีวันปล่อยมือง่ายๆอ่ะ เป็นคนที่พร้อมที่จะเข้ามาดูแล take care ชีวิตทุกส่วนนะคะ ในปลายทางเนี่ยมันมีเรื่องของการวางแผนการเดินทางนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คุณไม่ว่าคุณจะเจอเขาแล้วหรือยังไม่ได้เจอการเดินทางค่ะ ยังมีผลต่อต่อเอ่อเส้นทางความรักของคุณครั้งนี้อยู่ ดังนั้นทั้งคุณและเขานะ มีทั้ง The Fool มีทั้ง Six of Swords ทั้งคุณและเขาจะต้องสลับกันเดินทางไปมาหาสู่กันแน่ๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นเป็นเป็นชาวต่างชาติ คุณก็มีเกณฑ์จะต้องเดินทางข้ามประเทศ เพื่อที่จะได้ไปพบเจอกันนะคะ อายุของเขาเอ่อมากหรือน้อยกว่ากว่าคุณอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปีขึ้นไปบวกลบจริงๆอายุไล่เลี่ยกันด้วยซ้ำในหลายๆท่านนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีศีลมีบารมีเสมอกันนะคะ เป็นคนที่พอเวลาที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณแบบโคตรจะมีความสุขเลยนะคะ Four of Swords เอ่อความตื่นรู้จากประสบการณ์ของคุณนะคะมันทำให้คุณสามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้ชัดเจนว่าคุณอยากจะอยู่กับใครแบบไหนอย่างไร ถ้าใครยังไม่ได้คิดคิดเอาไว้เลยนะ มันสำคัญคือภาพในหัวค่ะ มันจะนำทางไปสู่ความสำเร็จ ตอนนี้ถ้าใครยังมีภาพในหัวสเปะสปะต้องตัดออกเร็วๆนะลูกๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ภาพในหัวมีให้ชัดเจนไปเลยนะคะ อย่ามีช่วงระยะสั้นเฉพาะว่าจะออกเดทหรือจะเจอคนลักษณะนี้ ให้มีไปถึงระยะยาวว่า เขาหรือเธอคนนี้คุณจะอยู่กับเขาที่ไหนอย่างไรนะคะ ประทุ่งประเทศบ้านเบิ้ลถ้าคิดออกก็คิดเลยนะคะ คือเราต้องมีเป้าหมายอะเช่นอะเราอยากจะได้คนมาอยู่ เคียงข้างเราอยู่กับเราอยู่ในครอบครัวเราเอาก็คิดให้ออก ภาพในหัวต้องคิดให้ได้ว่ามันเป็นไปแบบไหน นะคะ เพราะว่าพลังงานของ Third Eye ของคุณนะคะมันทำงานอยู่ ดังนั้นคิดภาพในหัวแล้ว ลงมือทำแล้วก็รอรับผลได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอนาคตระหว่างคุณกับเขากันหน่อย บอกไปแล้วนะคะ ระยะเวลาเป็นยังไง แล้วก็ความเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ คนคนนี้เขามีทุกอย่างเป็นของตัวเองหมดเลย ทั้งธุรกิจ ทั้งทรัพย์สมบัติ ทั้งบ้าน ทั้งทุกอย่าง เขามีของเป็น เป็นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเขาเองทั้งหมด ก็คือไม่ได้เป็นลูกน้อง ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะ อาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชัดเจนในการใช้ชีวิตนะ คุณจะมีความสุขกับคนที่เขาชัดเจนในชีวิต เพราะเขาจะไม่พาคุณน่ะหลงทางไปด้วยกันกับเขา แต่ แต่ถ้าคุณดีกว่าคนที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็ดึงคุณไว้ในสถานะที่ไม่ชัดเจน อันนี้ลำบากแล้วนะคะ ถ้าใครตกอยู่ในสถานะสถานการณ์นั้นต้องรีบนะ ต้องรีบถอยห่างออกมาเลยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาส่องอนาคตกันหน่อย ว่าเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขานะ พลังงานเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันอยู่ในกำมือคุณแล้วมันเข้ามาค่อนข้างรวดเร็วนะ เพราะว่าสองถ้วย clarify ด้วย ควีนถือดาบอะแล้วก็มีหนึ่งดาบอีก เชื่อเถอะสถานการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดมันจะเกิดนะคะ มันจะเกิดขึ้นชนิดไม่คาดฝันนะ บางอย่างอะพระเจ้าก็ทำงานในลักษณะที่จะทำให้เรารู้สึกประหลาดใจนะคะ ประหลาดใจอย่างที่สุดนะ อืมเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาส่องอนาคตกัน ระหว่างคุณกับเขานะ อยู่ด้วยกันกับคนคนนี้แล้วจะเป็นยังไง ในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ย มีแต่ความสุขนะคะ ความมั่งคั่ง อาชีพ หน้าที่การงาน ทุกอย่างส่งเสริมกันไปหมดเลย คุณผู้หญิง คุณผู้ชายของคุณก็อาจจะ support เรื่องการงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจที่คุณอยากได้ อย่างที่อาจารย์ซันเน้นเสมอนะคะ ต่อให้สบายยังไงก็ทำงานไว้สักหน่อยนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อเป็นหลักประกันให้กับตัวเองในอนาคต ส่วนคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณเนี่ยขยันขันแข็ง ดูแล take care support ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ทุกอย่างเท่าเทียมนะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆจริงๆนะ เอาล่ะ แล้วยังไงต่อ ชีวิตมันจะมีแต่ เขาเรียกว่าไงนะ อยู่ด้วยกันแล้วมันจะมีแต่การพัฒนานะ คือดีวันดีคืน รวยวันรวยคืนนะคะ ในทุกๆอย่างที่คุณมีปัญหาอะไร คือมันไม่มีปัญหาไพ่ไพ่ปัญหาอะไรให้อาจารย์ซันเห็นเลย ดังนั้นจะบอกว่ามีปัญหาไหม ก็ไม่มีนะ มันเป็นความรักที่ราบรื่น การสื่อสารดีมีความสุข แต่อย่างที่บอกว่าอัศวินถือไม้เท้ายังเกี่ยวกับการเดินทางอยู่ดี ดังนั้นคุณอาจจะต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมสรรพกำลังนะคะ ในการที่จะต้องเปลี่ยนประเทศหรือว่าเปลี่ยนถิ่นฐานนั่นเองนะคะ เพราะในหลายๆท่านเนี่ย อาจจะได้ชาวต่างชาติ หรือแม้แต่คนไทยด้วยกัน คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนที่อยู่ แล้วก็ย้ายถิ่นฐาน เพื่อที่จะไปสร้างครอบครัว นี่พลังงานของอัศวินถือไม้เท้า อาจจะเพียงเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง พูดจะไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหม เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง มีเกณฑ์ได้มั่นหมาย มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน คนคนนี้เป็นคุณเป็นรักแรกของเขาหรือคุณทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างเป็นรักแรกของกันและกันนะคะ ดังนั้นคุณได้เจอเขาแล้ว คุณจะได้เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนทิศทางชีวิตในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แล้วทุกอย่าง อะไรก็ตามที่คุณคาดหวัง มันจะอยู่ในกำมือของคุณหมดเลยนะคะ เตรียมลั่นระฆังวิวาห์ถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาก็คือ เอ่ออย่างที่อาจารย์ซันบอกไปแล้วตอนต้นเนอะคือเขามีพร้อมทุกอย่างจริงๆอะสวยหล่อเป็นอย่างที่ใจคุณคิดหรือบางทีก็เป็นมากกว่าความที่เป็นหนึ่งเหรียญคือ Universe แถมให้ นะคะ หน้าที่การงานบอกไปแล้ว ระยะเวลาบอกไปแล้วรวมถึงอนาคต นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ แถมท้ายด้วยหกถ้วย คนคนนี้คือคู่แท้นะคะ คู่แท้จากอดีตชาติจริงๆ ไม่ใช่คนรักเก่าค่ะ เป็นพลังงาน New Energy คู่แท้ที่คุณกำลังจะได้เจอเจอในเร็วๆวันนี้ ขอให้ได้พบเจอเร็วๆนะ เพราะคุณก็คงจะรอมานานแล้วก็เหนื่อยมาเยอะด้วยอ่ะ เอาละ Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณถึงอนาคตรักแท้หนนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง Angel กันหน่อยก็ดี ไหนดูซิ ไพ่ของการ take action เกิดขึ้นแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วแหละ จากที่เหนื่อยๆ นิ่งๆ เงียบๆ ถึงเวลาแล้ว พลังงานความรักของคุณมันกระตือรือร้นมากๆ นะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกเดท มีความสุข มีเกณฑ์ก็จะต้องเตรียมทุกอย่าง ความเคลื่อนไหวในชีวิต ทีมเวิร์กนะคะ กำลังจะเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขา การเป็นคู่รักที่ดี เอาจริงๆ มันต้องเป็นทีมเวิร์กนะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้อะ แต่อาจารย์ซันขอให้คุณโชคดีนะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยขึ้นมา สามใบเห็นไหมคะ double double ยิ่งกว่า double อีกค่ะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าคลิปนี้คุณโชคดีมากที่คุณจะได้เจอรักแท้ คู่แท้ และคู่จากอดีตชาติ รวมกันเป็น ทรี plus เลยนะคะ คุณจะได้รักแท้ คู่แท้ คู่ชีวิตนะ เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติ เหมือนได้แบบสามเด้งเลยนะคะ เอาล่ะพลังงานหนึ่งไม้เท้ามาอีกแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไร เตรียมมีความสุขค่ะ อิ่มเอมใจหลังจากจบคลิปนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าได้รับแล้วนะคะ เพราะว่านับจากนี้คุณจะต้องออกจากสิ่งเดิมๆ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ กับรักแท้ของคุณที่คุณน่ะเฝ้าเฝ้าอธิษฐาน หรือเฝ้ารอมานานแสนนานนะ ไม่เกินจริงค่ะ ไม่เกินจริง ขอให้มีความเชื่อไว้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ